สวัสดีครับ พบกับ Rakkun Channel ช่องที่ รีวิวและนำเสนอพระที่เก็บสะสมไว้นะครับ หลวงพี่เลี้ยงธีรวโรวัดจอมเกต จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ จัดสร้างโดยเฮียชัยสายหนึ่ง ดังมาจากของหลวงพ่อพัดนะครับ ซึ่งทำห้าแชร์ของปีหกสามดังมากๆตอนนั้นที่พีคๆนี่ ราคาขึ้น ราคาขยับ ไปเหรียญตกเหรียญหนึ่งค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ก็ drop ลงมาแล้ว ก่อนอื่นเลย ผมต้องบอกว่าผมได้มาแค่สองลุ้น เรามาดูกันที่กล่องนะครับ กล่องที่ได้มาเนี่ย สติกเกอร์หรือพลาสติกซีลเนี่ย จะเขียนไว้ว่า เฮงเฮงนะครับ อันเนี้ยคือพระที่ยังไม่ได้เปิดซีลมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เรามาเปิดไปพร้อมๆกันว่า จะได้รายการไหน แล้วเรามาดูว่ามีโค้ดอะไรนะครับผม เรามาดูกันเลย ไป เอาละครับ เปิดมารุ่นแรก เดี๋ยวเราดูรุ่นแรกก่อน ตัวแรกเป็นเนื้ออะไรเอ่ย โอ้ ได้รายเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดเนื้อทองแดงผิวไฟลงยาธงชาตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขโค้ดดูยันข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับ จะเขียนไว้ว่าวัดจอมเกตอำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ จะมีโค้ด ด้านนี้ เป็นทองแดงนะครับ แล้วข้างล่างจะเขียนว่าหลวงพี่เลี้ยงธีรวโรครบรอบ สี่สิบสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จะมีรายการบอกเรียบร้อยนะครับ เลขแปดสิบหกครับผมเป็นโค้ดแปดสิบหกด้านนี้ แล้วก็จะมีโค้ด ที่เป็น รูปอะไรเอ่ย นี่จะมีโค้ดตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดทองแดงผิวไฟลงยาธงชาติ โค้ดแปดสิบหกนะครับ เดี๋ยวผมดูรายการจัดสร้างแป๊บหนึ่งว่า มีทั้งหมด จัดสร้างเท่าไหร่ถ้าเป็นทองแดงผิวไฟ ลงยาธงชาติ ทองแดงผิวไฟ ลงยาธงชาติสร้างหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญนะครับ อ่ะต่อไปเรามาลุ้นที่สองกัน เป็นอัลปาก้าหรือเปล่า เป็นอัลปาก้าครับอัลปาก้าลงยาฟ้า ลงยาขอบฟ้าลงยาจีวร จะมีโค้ดตรงนี้เหมือนกันแล้วก็มีเลขเจ็ดสิบเอ็ดตรงนี้นะครับ ข้างหลังเป็นอัลปาก้า แล้วก็จะมีโค้ด ออ่างตรงนี้นะครับเป็นอัลปาก้าซึ่งจะต่างกันถ้าเป็นทองแดงจะเป็นดอเด็กนะครับตรงนี้ โค้ดสองครับตัวนี้จะไม่เหมือนกัน จะบอกว่า อยู่ได้เนื้ออะไรบ้าง แล้วก็จะมีข้างหน้า ทีนี้เรามาดู ดู อันนี้ก็จะเป็น รูปเหมือนครึ่งองค์ของพระอาจารย์เลี้ยงนะครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบสองอัปปาก้าลงยาฟ้า แล้วก็ลงยาขอบฟ้าลงยาจีวร เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองแกะดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาลองแกะดูนะครับ นี่ครับจะเป็นรูปของหลวงพี่เลี้ยง เหรียญขอบตัดก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับสังเกตขอบตัด ดูขอบตัดจะ ตัดไปด้านล่างนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกัน เนื้ออัปปาก้า จะมีโค้ดตอก เป็นรูปหยดน้ำแล้วก็มีอักษรออ่างอยู่ข้างอยู่ข้างในนะครับเพื่อบ่งบอกของเนื้อนะครับ ลักษณะก็จะเป็น เหรียญรูปไข่ครึ่งพิมพ์ครึ่งองค์ คุยพื้นข้างหลังนะครับ แล้วก็ลงยาขอบ ลงยาพื้นหลังลงยาจีวร ถ้าชอบการรีวิว ยังไงก็กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับแล้วมาพบกันใหม่ในรุ่นต่อไปว่าเราจะเอารุ่นอะไรมารีวิวกันต่อ ขอบคุณครับ